สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็กำลังจะไปไร่จอมพรานน้ำตกผาแดงนะครับจังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางนะครับจากกรุงเทพก็ประมาณสัก 400 โลนะครับ โดยคร่าวๆแต่วันนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ ก็จะพาแฟนไปด้วยนะครับ ไปลองนั่งมอเตอร์ไซค์ไกลๆดูว่าจะไหวไหม
วันนี้มีผู้ติดตามมาด้วยนะครับ
สำหรับการเดินทางในวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับผมก็นัดเพื่อนไว้นะครับเป็นเบเนลี่นะครับซึ่งก็จะมีอีก2คันนะ ที่ปตท.อ้อมน้อย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ
ใช่ใช่
ก่อนที่จะไปให้ถึงจุดหมายนะครับก็แนะนำนะครับแวะพักที่ปั๊มปตท.สุดท้ายก่อนที่จะถึงแยกแก่งเซียนนะ เป็นปั๊มใหม่สะดวกสะอาดสวยงามนะครับ จากแยกแก่งเซียนนะครับไปน้ำตกผาแดงก็ใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับกับระยะทาง 140 โล ตอนนี้นะครับอยู่เส้นสหกรณ์นิคมนะครับซึ่งก็จะเป็นทางที่จะไป ไร่จอมพรานน้ำตกผาแดงแต่ว่าเมื่อกี้นี้เหมือนกับเห็นเพื่อนแวบๆแล้วเพื่อนก็หายไปยังคิดว่าทำไมเพื่อนขับเร็วนะครับ ก็ เดี๋ยววิ่งตาม GPS ไปก่อนแล้วกันครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
นะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
โหดเกินไปไหมสำหรับสายซ้อนครั้งแรก
Let's come together, lift your spirit for a cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
ไร่รุ่งอรุณ อีก300 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย นี่แหละ เอ้าแล้วเขาไปจอดกันตรงไหนวะ
เมื่อเราเข้ามาอยู่ในไร่จอมพรานแล้วนะครับ ทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางดินนะ ตอนนี้ไม่มีทางที่เป็นถนนปูนแล้วนะครับ
เอ้ย
ก็ค่อยๆขับไปนะครับ ตรงนี้เนี่ย ที่ไร่จอมพรานเนี่ยสามารถจะกางเต็นท์ตรงไหนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดที่เขานิยมกางกันก็จะเป็น ใกล้ๆน้ำตกนะครับ
เย็นนี้มีหนาวแน่นอน
หนาวแน่นอน ก็เลยกำลังนั่งมองอยู่ว่าจะมาแหวนพี่โชค
เหรอ
อ้าวเพื่อนพี่เหรอ <laughs> เมื่อกี้คุยกันอยู่
ใช่ใช่
ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวว่าจะกางเต็นท์ตรงลานนี้นะครับ อยู่ริมน้ำตกเลยนะครับ มีทั้งลำธารแล้วก็ ต้องบอกว่าอยู่ริมลำธารแล้วก็ ข้างหน้าก็เป็นน้ำตกนะครับ เดินไปไม่ไกลมาก เนื่องจากว่ามีมาหลายคนนะ จะไปหาที่อยู่ใกล้น้ำตกมากๆก็ไม่ไหวนะครับ ต้องช่วยกันกางเต็นท์ สำหรับสายรถนะครับ ใครที่จะพารถเก๋งเข้ามาก็แนะนำนะครับ เป็นพวกที่เป็นรถแบบ SUV จะดีกว่านะ ยกสูงนิดนึง แต่ก็รถเก๋งก็มาได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามากันก็จะเป็นพวกสไตล์ SUV นะ อย่างคันนี้ก็ Honda BRV นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะแดดเปรี้ยง แต่ก็ ไม่ร้อนจนเกินไป
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ตอนนี้นะครับอยู่ที่ น้ำตกผาแดง ไร่จอมพราน เขาบอกว่าที่นี่เป็นน้ำตกเกิดใหม่ เพิ่งเกิดมาได้4 ปี เป็นน้ำตกที่เกิดตามธรรมชาติ โหตรงนี้มีปลาด้วยนะครับ แต่ตรงนี้จะลื่นๆหน่อย อย่างว่าแหละ มันธรรมชาตินะครับ โหเป็นดิน ไม่ค่อยน่าลงเท่าไหร่ แต่สวย
I dare you to fix me. Crossing the line again,
สภาพเช้านี้ นะครับน้ำค้างลง
falling on my No stranger to pain, never ending. It's
ไม่ตรงเกม
I can't forget.
ตาม
เช้านี้นะครับก็ อากาศไม่ได้หนาวมากนะครับ สำหรับผมรู้สึกว่ากำลังเย็นสบาย น้ำก็ไม่ได้เย็นจนเกินไปนะ อันนี้ก็เป็นรถที่ ผู้อะไรนะต้องบอกว่า ผู้ชวนมานะครับร่วมทริปนะครับ
There's no air left to lose.
มีสติกเกอร์เยอะมาก
I'm drowning. Vultures are circling
Benelli TRK 502
me. Running. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
ไร่จอมพรานน้ำตกผาแดงนะครับ เป็นที่ที่หนึ่งที่ผมมั่นใจว่าถ้ามีโอกาสผมจะต้องมาซ้ำแน่นอน ที่นี่เนี่ย ใครที่ไม่มีเต็นท์สามารถมาเช่ามาซื้อนะครับได้ อาหารก็มีพร้อมนะครับ ถ้า อยากจะมาแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มานั่ง มานอนเล่นนะครับได้เลยก็ ที่นี่ได้เลย และสุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ
If I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to fight, to fight. Goodbye. My heart, my love, my life, the price is hard to fight, fight, goodbye. There's no air left to breathe. Shine a light I can see.